ผักเฮาล้างเรียบร้อยเลย มียอดกระถินพร้อม หน่อไม้ต้ม ใส่ย่าง แจ่วบอง มามาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้า ข้าวแลงพร้อมหน้าน้องอดาเลิกเรียน
น้อง น้องดาเลิกเรียนพอดี
มี มะอึหนึ่งน้ำฟักทอง
สวัสดีครับกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดียามบ่ายๆจ้ะพี่น้อง ตกแลงพุ่นเลยเนาะเพื่อปล่อยคลิปก็ได้
<laughs> พาพี่น้องลงป่าไอ้ลงทุ่งนามานี่
ฝนเบิดคืนเมื่อคืนในบ้านสติ๊กน้ำหลายหลายบ่กล้าเข้าป่าไผ่จ้ะ
นี่ น้ำหลาย
น้ำก็สิท่วมป่าไผ่และ เฮ็ดผันเมื่อวานได้2-3ดอกก็บ่กล้าเสี่ยงอีกมื้อนี่
เดี๋ยว
ก็เลยบ่ได้ไปใส่แต่ว่ามื้อหามาหาหน่อไม้บ่เคนสติ๊กเลยเห็นผักไอ้นี่พี่น้อง ผักเล็บม้านี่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 อ่ะให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่อยู่ทุ่งนานี่ใกล้หลาย ติ๊กก็เลยว่าสิเก็บเมื่อไว้กินกับแกงหน่อไม้
เล็บมาก
กับป่นกับแจ่วกับตำบักหุ่งก็ว่า
ปีแต่เทื่อคือกันยามให้ยามนานจึงได้กิน
แม่นอันนี้
นี่ดิใบเพื่อน
เพิ่นบ่ห่วงด้วยจ้ะมันเป็นวัชพืชถอนเอาไปกินโลด
โอ้ยเอาไปกินโลดขึ้นมา
เจ้าของนาก็ได้ มีเพิ่นห่วงด้วยจ้ะถอนออกจากเขาเพิ่นได้แห่งดีเนาะ
มาถอนกินโลด ไม่เห็น หลายมีฮอตอันนี้นำนี่
อู้มามื้อนี้น้ำเต็มให้นาเลย
เต็มเลยแต่ติ๊ก
ยังได้เปียกอยู่เลยแล้ว
ห้ามหลายพักแว่นเหรออันนี้
ผักแว่น
ข้าง
เอ้ยเปียกอีหลีนี่เพิ่นมาถอนทิ่มบ่กิน
หมอนะปันใด <laughs>
เจ้าของนา
มันก็สิตายอยู่ปะล่ะ
จักแล้ว
บ่โยนขึ้นนา
ดึงเอาก่อนแล้วค่อยมือส่อมอยู่เฮือน มือส่อมใบไอ้นั่นมัน
มาแต่งใบที่ว่ามันเหลืองๆนี่เอาไปดิ ต้นน้อยๆเริ่มออกดอกเลย
ดึงมุ ฮะ
เริ่มออกดอกแล้ว
อะไรเริ่มออกดอก
นี่นะ
บอก
น้องมานี่นะ
มันออกไวเนาะ
เล็บมา โอ้เด็ก
ลักๆเพิ่นก็เอิ้นผักเล็บม้าแหละบอกกิน บ้านสติ๊กหักบางคนก็เอิ้นสติ๊กเองเอิ้นผักกระน่องม้า
<laughs> เล็บมาบ่มีผักพาย
บ่มี ผักพายเมื่อหันผักพี่น้องถามผักพายผักกันโจมมันคนละอย่างกันเนอะจ้ะ
อย่างคนละอย่างเลยแหละ
นี่ผักพายมันเป็นแบบนึงแต่ยัง
มันจะเป็นใบยาวๆขึ้นมาในน้ำ
ว้ายเปียกแล้ว
ใบน้อยๆ
หาผักที่ อร่อยที่สุดในฤดู
<laughs>
แต่ผักกระแยงยังบ่ออกเนาะ
ยังบ่เห็น
ยังบ่เห็นแหม
เป็นยังทางนี้ดิโอ้ยมีเต็มเลยเถอะ
ไม่เห็นหมดแล้ว
แม่น แต่ได้มีคนมาหาอยู่ได้สติก
ว้าย ฮะ
คนมาหากินอยู่นี่เพิ่นถอน เลิกกินอยู่
มีหอยคนมา ไปกินอยู่
นี่ได้กำนึงเลย เห็นโลก เด็ก ใบ อ่ะ งามงาม
นี่ดิ
ค่อยไปแต่งเอาเก็บเอาซะก่อน
แม่น
ดีนะยังมีฮ่มไผ่ให้อยู่ฮะ
แดดฮ้อนเนาะ
แดด
ป้าหลังฝนมันฮ้อนคืออย่างนี้
ฝนแดดฝนแดดเห็ดปวกสิออกอยู่บ้าน
จักหวะพี่น้อง
ข้าวออกไง
น้องอยู่ได้เก็บเห็ดละโงกล่ะเห็ดไข่เป็นไข่อยู่ออนซอน พี่น้องหลายคนก็ ไป ออนซอนน้ำน้องอิ๋วล่ะ โอเคสติ๊กเลยไปเมื่อวานเอ้ยบุกี่ดอกบ่ไปแล้วให้เพิ่นซ่าเพิ่นลือว่าโอ้ยเห็ดออกเด้อเพิ่นเลยเนาะ
นี่ออกเที่ยวกัน
ชัวร์ๆก็ค่อยไป
บ่สายดะ
เอ้ย
ทันคือเก่า
อันคือกับ ยันไปก็คือเมื่อวานนี่เฮ้ยได้มา3 ดอกเสียชื่อเบิด
เดิ นตั้งเท่าไหร่ดอน ภูเขาเป็นลูกๆทำมาเปรียบเป็นภูเขาก็ได้
แม่น ไปได้เฮ็ดมาบ่กี่ดอกเสียชื่อเบิดถึงไหนถึงไหนเฮ็ดบ่ออก มันออกอยู่มันออกบ่หลาย
ออกบนลาย
โอ้ย แต่แม่นต้นอันนี้ก็เกิดขนาดงามนา คล้ายๆผักตบนี่นะ
คล้ายๆผักตบกินได้อยู่ เรากินแซ่บ
จักโกผักจักโกอะไร ตัวไปเบิดอ่ะเจ้าติ๊กขอตัวเก็บก่อน เก็บให้ได้หลายๆก่อนเดี๋ยวค่อยพาพี่น้องเมื่อเอ็ดเมนูแซ่บๆเนาะเอาไปกินกับอย่างค่อยไปว่ากันอีกทีจ้า
จ้า
กลับมาถึงบ้านแล้วจ้านี่เอาไปเก็บผักมากินกับนี่โอ้แมงวัน เอ็ดแจ่วบองพี่น้องจ๋าเพิ่งเอ็ดแล้วเมื่อกี้นี่ บ่ได้เอ็ดขั้นตอนให้เบิ่งเด้อแต่ว่าวิธีเอ็ดแจ่วบองหัน เยอะแยะไปหาเอาโลดสติ๊กกะนี่แหละเครื่องเทศในบ้านอุ้ยอันนี้สิแช่ตู้เย็นจ้ะนี่ค่ะเอาถุงมาคลุมเลยไปแช่ตู้อันนี้แบ่งไว้กิน สีสันเผ็ดจัดจ้านแล้วก็พอเคียนย่างไส้หมู กรอบขนาดเลยเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
ก็
แต่ติ๊กยังบ่ล้างผักเลย หากระตำแล้วจ้ะตำสดๆเลย <laughs> ครกยังเลอะอยู่เลยนี่ดิ ยังเปื้อนอยู่เลยโอ้ยเอาเข่ามาแต่หันเอาเด้อกวาดเอาเสียดาย นี่ค่ะจะเอาถ้วยนี้ไปกินถ้วยนี้แช่ตู้ ไปสติ๊กขอตัวล้างผักก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวมาแซ่บๆนำกันจ้า เรียบร้อยแล้วจ้าพร้อมเสิร์ฟนี่ผักเฮาล้างเรียบร้อยเลยมียอดกระถินพร้อม หน่อไม้ต้ม ใส่ย่างแจ่วบอง มาพี่น้องแซ่บๆนำกันจ้า
มา แซ่บเหมือนกัน <laughs> น้อง
สวัสดีจ้า เขาแรงพร้อมหน้าน้องอดาเลิกเรียน
น้องดาเลิกเรียนพอดี
มีมะอึหนึ่งน้ำฟักทอง ของฮ้อนเด้อแม่ครูหนึ่ง
ผักฮ้อน ผักสดๆ
ลุย เผ็ดเด้อ พริกนับเม็ดได้แต่เผ็ดมากข่าตะไคร้มันเผ็ดนำแหละ
เผ็ดขนาด
จำเบ๊ะจำเบ๊ะ
ขนม หน่อไม้ต้ม
แบบนี้
อืม ครับ
นัว
กินในบ้านมื้อนี้ แม่ครัวแดดส่องมาพอดี ข้างนอกกับแมววน กินในบ้านมันเสียงมันสิก้องๆหน่อยจักหน่อย นี่แนวเข้ากัน
เห็น
ยอดกระถินว่าสิตำบักหุ่งโอ๊ย มีแจ่วบองมันสิ ขายบ่ออก
อืม
อืม เฮ้ยไหนก็ได้แต่แจ่วบองแบบนี้
เอา
ไม่ได้กินนานเลยเด้เนาะ
มันเป็นแล่นเส้นเลือดนานเลยเนาะ
<laughs> ไม่ได้เข้าในสายเลือดนานแล้ว อืม คนผักคุยเลย อืมร้อน
จืดระบอกตรงๆ
ร้อนเลย
หนึ่งข้างแหนงเลยจักจืดหรือยัง บ่จืดแล้วไปข้างศอก
เออ
มาละยังขมกว่านี้เนาะ
อืม บอกผม
<laughs> เสียงพี่เล็ก
อย่า
จุจุไม่ต้องห่วงเสียง แจ่วบองแซ่บขนาดเลย ผมบอก
ลองก็ ซิม
แหนงน้อยๆ มาไว้ต้มกินกับน้ำพริกแบบนี้แซ่บ
น่าจะถึงวงมาแล้ว
มันเนี่ย อืม เมนูเจริญอาหาร เดี๋ยวบอกเนี่ย
มีข้าวหลาย
อืมมีข้าวหลาย มีผักมีอย่างเงี้ยกินได้ตลอดนะ ถ้ามีติดตู้ติดบ้านไว้ค่ะ
ใส่อยู่ในตู้เย็นถ้วยว่าไง
อืม หิวยามใดก็คุยเลยแบบนี้
ข้าวเจ้าปลาร้า
เป็นอะไรที่ประหยัดมาก
หาแต่ผัก
ประหยัดขึ้นอีก10 เท่า เพราะว่ากินจ้ำกับแจ่ว
เหนียวฮ้อนๆ
มันเข้ากันกับผักเลยจ้ะ มันเป็นเมนูที่แบบเจริญอาหารดี บ่มีก็ได้กับข้าวเนี่ยค่ะขอให้มี
แซ่บเลย
ผักกับแจ่ว แล้วเราก็ต้องมีนะ
แซ่บ
ใช่ไหม
มาคุยมาคุย
ทำส่งออกนอกวะ
คุย หืม
ทำแข่งกับ
อ่ะ
ปลาร้าบิวบอง
<laughs>
ทำปลาร้าพอกะเทิน
ว่าจะเอาไปกินโรงเรียน
<laughs> ได้ไปขายโรงเรียน
อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้แล้วอะ
นะต้องได้เหรอ ไปป่ามาดงเฮ็ดเวียกมีไปกระปุกเดียวพอแจ่วกับข้าวร้อนๆหากินทุ่งนาผมแบบนี้
อืม จบ
จำหยังก็จำเบิด
หือ ผักหญ้าข้าวขิงทุ่งนาบ้านเขาเยอะแยะ
หน้าฝนเนาะ
<laughs> ดีไปดีได้ปลาขึ้นมาปิ้งอีก
จำอีกแท้
แซ่บ พอกินมันแบบนี้
อืม
มัน
งามงาม
น้ำมันเนี่ย
อืม
ดีเนาะ
ต้นอยู่ข้างเถียง
อือหือ
ต้นอยู่ข้างเถียงนา
อืม
อืมดี
อ่า
เดี๋ยวสิอิ่มบัดนี้ สิหูจักอิ่มบัดนี้
เป็นของแซ่บนะ เอากินเอาเลย
ปลากระเดิดเนี่ย ไปตักเอาเนื้อไห นะครับ
ปลากระดีใต้นะเพื่อนบอก
อืม
ปลากระดีที่เขายกยออยู่ใต้
นะ
เปล่า มันนัวเข้า
อืม
มันเนื้อขนัง
ปุกบักใหญ่
ถูกบักเลย
บ่ได้ทาวโตดมาไว้ใส่กระปุกไว้ กิน
ถ้าเป็นมา ตำบักหุ่ง
อืม
อืม หลายสิบปี
นู่นนะแม่บ่ได้ตัก
เกือบ
มีแต่ปลาซิว
นานแล้ว แม่
ปลาลุงต่งในกระปุกค่ะ
บ้านเรา บ้านเราจะเป็นปลารวมไปก็ได้อันนี้ปลากระดีอย่างเดียวเนาะที่เราหาอยู่ใต้
อืม มันจะอยู่อีกกระปุกนึง
แซ่บมาก
งั้น
บ่ได้ตักขึ้นมาไว้ให้ก็แล้วกัน
บ่อนี่ก็จนสาบสูญไปเลย
เออ
บ่อที่เขายกอะเพิ่น
ถม
อืม
ถมดินหมดแหละ
เธอทุกพระเจ้าถมดิน
ผมเริ่มที่โสดเลย
เจ้าปลูก ทำรีสอร์ทเลยอืม
อ๋อเหรอ ที่รีสอร์ทอยู่กลางเสาทึนฮะ
นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละ
มันจะบ่อยากไล่เสียงรถบะ
อืม ไปทำเลย อืม ภาคกลางเหมือนปลากระดีแบบนี้เนาะ
แม่น
หลาย
มาจะใส่
ข้างทางเลยนะมาเป็นฝูงเลยแหละปลากระดีเนาะ
อืม
มีโอกาส งานน้ำรถก่อน หาปลากระดี่ทำปลาร้าจะขาย
ดูห่างสวนน้ำอ่างทองอะเนาะ
<laughs> ไปสวนน้ำครับ
มาเป็นฝูงมาเป็นฝูง
เอ๊ะจังไดเอา
โอเคชอบเลย
แหว
อือหือ
เหมือนสีหวานรู้เหรอ สมัยไปบ้านพ่อไปยืนเบิ่งโอ้มันมาสะสะออนจนดำ
มันมีอุปกรณ์เนาะ
เพื่อสิยืนเบิ่ง บัดนี้ไป แบบบ่ค่อยได้ไป เอาไปมันติดแห่ถี่ไปนำ
ม่วนไว้
ไปเลาะหวานตามคลองแถวอ่างทองนะ
เออ
ปลาสลิดเนาะ
ยามฝนนี่ก็ไปได้ น้ำท่วมยกยอ
ยามฝน มันหลายแม่นยกยอได้อยู่ ยามเนี่ย
ป่าวัด
ปลาวัดลอยมา
วัดต้นสนบะ
ยกแม่น้ำเจ้าพระยาลงเบิ่งละ
ปลาวัดต้นสนลอยมาบะ
<laughs> มันตัวใหญ่ สะดุ้งขาว
พักอันนี้ก็รอมันต้นใหญ่กว่านี้ก่อนมันยังน้อยเนาะ
น้อย
หาก็มี3-4ใบเนี่ย
เขาปลูกเอาเหรอ หรือว่ามันปลูกเอา
ทุ่งนา
ไม่ได้บอก
ธรรมชาติ ถ้าปีนี้จะเอามาปลูกอยู่แบบมันมีดอกมันมีอะไรเก๋ๆ
มันงามหน้าวะกินหน้าเพื่อนนั่นแหละ มันงามเข้า อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่งำ
มันเหมือนหญ้า
มันเบื่อ
อืมมันแย่งปุ๋ยแย่งอาหารต้นข้าวอะนะ ต้องใส่ปุ๋ยนะงามคักเลยค่ะ
ไม่ต้องสว่านทุกคนนะ รวมกับ ผักก้านเจ้าเขาไว้ ลอยมาคือเก่าแล้ว
คนที่เพิ่นมีแล้วเพิ่นจะกำจัดคืออย่าง
เอาก็ไปกำจัดให้เขาเจ้าก็ได้ เราเป็นหน่วยกำจัดเอง
ถามว่ามันแย่ง ปุ๋ยเข้าบ่สารอาหารในข้าวมันแย่งเลยค่ะ
อืมอย่าง
อืม
ข้าวเฮาสิ อาหารบ่เพียงพอสิจ่อย
ผักกันโต
ทำ
ผักพายอย่างนี้แหละ
อืมถ้าทำสีใส่ปุ๋ย เราก็ต้องใส่เผื่อ ผักพวกคุณพร้อม
งามเนาะ
<laughs> ว่ามันก็ไปแย่งต้นข้าวมันกินเบิด
กรอบดีเลย
อืม
แค่กูได้กูได้กูได้
อืมแซ่บมากเลย จักนาทีแล้วบอกเพื่อน
เอ้า ทำไม
<laughs> นั่งกินบ่อิ่มง่ายเด้อ ผักอันนี้สิเบิดแล้วเหลือ3ต้น
คุยพอปานนั้น
ผักเล็บมา
ทำไมบอกให้คุยเล่นอยู่พอแบบนี้แหละ เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
นี่จ้า